อเมริกาอังกฤษก็หัมาฟังทำสมาธิกันเห็นลงข่าวเออดีสาธุมึงจะพิมพ์ซ้ำทำไมเนี่ยฮะเออ ถ้ามึงไม่เลิกพิมพ์ซ้ำกูจะบล็อกมึงแล้วนะเออวันที่สิบเอ็ดไปขอ,อนแก่นไปที่สุดท้ายนะถ้าเรากินเนื้อสัตว์แต่ไม่ใช่คนฆ่าบาปไหมครับ การกินเนื้อสัตว์ด้วยความบริสุทธิ์สามสว่วนไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้ลังเลสงสัยว่าฆ่าเพื่อเราสามารถกินได้อืทำบุญทุกอย่างเราต้องพูดยังไงไม่ต้องพูดอะไรทำเลย ปลานาเขาไม่ให้ฆ่าปลาในานาไปฆ่าปลาในหนองได้ไหมครับเตเต้ <ๆ S 1> พูดไม่ฟังขออนุญาตบล็อกนะจ๊ะ ถ้าเตือนหลายครั้งไม่ฟังบล็อกกาจะเป็นคนบล็อกคนยากมากนะแต่ถ้าพูดแล้วไม่ฟังบล็อกเออสาธุสาธุ เราให้ลูกทําทานซื้อของบริจาคแต่ที่บ้านเขาว่าอวดรวยเออช่างมันเถอะการกวดน้ำต้องใช้น้ำนำการกวดเสมอไหมคะไม่จำเป็นท้องได้เจ็ดเดือนพ่อของลูกทิ้งไปมีคนใหม่อยากมูฟออนไวๆกับมูฟออนเลย ถ้าเรารักษาสีน5าต้องรักษาทุกวันไหมคะการรักษาศีน5าเนี่ยมันเป็นปกติในชีวิตเราอยู่แล้วถ้าเราไม่รักษาเราไปทําผิดเราก็ต้องรับผลของการกระทาเพราะฉะนัน้นไม่ได้เกี่ยวกับทุกวันหรือไม่ทุกวันทุกวันเราต้องเป็นทําตัวเป็นปกติเพราะถ้าไม่ปกติเราต้องรับิบากกรรมของความผิดปกตินั้น ผมรักษาศินห้าขาแค่การโกหกเพราะยังไม่ได้บอกเรื่องแฟนกับที่บ้านตอนไปเที่ยวก็ไม่ได้บอกไปกับแฟนแบบนี้บาปหนักไหมครับมันเราถ้าเราไม่ได้พูดก็ยังไม่ได้แปลว่าบาป,บาปเราแค่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครแต่อย่าไปโกหกกันละกันเป็นแฟนจะไปโกหกเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วนะว่าโกหกแต่ที่ยังไม่ได้พูดก็ยังไม่นับว่าเป็นการโกหกชาติหน้ามีไหมก็มีนะ เออพรุ่งนี้เจอกันหมอเสงนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันหมอเสงผมเลือกวัดที่จะบวชแต่แม่ค้านไม่ให้ต้องเป็นวัดที่เขาเลือกแม่ผมจะบาปไหมครับอืมก็มีส่วนของวิบากอยู่นะดวงดีดวงไม่ดีมีไหมไม่มี น้องหมาน้องแมวจรมาหาที่บ้านทุกวันเราก็ให้อาหารเขาเพราะน้องหิวแต่ป้าข้างบ้านมองตาเขียวอะค่ะเรื่องของเขาปีชงมีไหมไม่มีจะเพอเจอร์ไรสาระปัญญาอ่อนจะปีชงผมอยากทราบถึงการใส่บาตรที่ถูกต้องไม่ทำให้พระและตัวเราผิดศีล มึงไม่ต้องไปยุ่งกับพระสนใจแค่ตัวเองพระมีหน้าที่ในการดูแลตัวเองมึงก็มีหน้าที่ในการดูแลตัวมึงเองมึงไม่ต้องไปเป็นห่วงแทนคนอื่นไม่งั้นมึงก็จะไม่ได้ทําบุญอย่าพิมพ์ซ้ํากูพูดหลายรอบแล้วนะว่าอย่าพิมพ์ซ้ํา เออเจอกันหมอเสงยงพรุ่งนี้9โมงถึง4โมงใครต้องการลงทะเบียนไปที่ id line s s i g ส s a t นะลงทะเบียนได้ id line s s i g ส satu พาษาผมได้ไหมเอาก็ต้องได้สิ เราจะได้อะไรจากความเชื่อบ้างครับก็ได้อะไรไม่รู้อะ่ะมึงก็ต้องถามตัวมึงเองมึงได้อะไรล่ะตอนนี้อยู่มอเกษตรจะเกษตร,รษบางเขนรอบรรยายตอนสิบโมงจะะโอเคได้ หนูได้ยินคนรอบตัวเขาไม่ชอบอาจารย์แตนูศรัธาและฟังคำสอนลงมัน่นเออใครจะไม่ชอบก็ปล่อยเขาไปอาจารย์ไม่สามารถทําให้ทุกคนชอบอาจารย์ได้เทอร์มินอลพัทยาไม่แน่ใจต้องถามแอดมินดูนะ ผลของการกระทําเรียกว่าโชคชะตาที่รับใช่ไหมครับไม่รู้ว่าโชคชะตามีความหมายว่าอะไรเช่นอาจารย์ไม่รู้ความหมายของคําว่าโชคชะตากับผลของการกระทํามันอันเดียวกันไหมไม่รู้ถ้านเดียวกันก็ใช่ถ้าคนละอันก็ไม่ใช่ ตอนนี้หนูเข้าใจาว่าหนูตุยแล้วไม่มีตัวตนแต่อยู่เพื่อทําหน้าที่ก่อนตุยจริงมันยังไม่ตุยก็คือยังไม่ตุยเลยอย่าไปปรุงแต่งให้มันตุยดิมันคนละอันกันอนะ่ะไปปรุงแต่งว่าตายทําไมละ่ะมันคนละเรื่องนะอันนั้นไปปรุงแต่งเข้าไปแล้วนะ่ะมันไม่อยู่กับความเป็นจริงแล้วตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ตายมันตายยังไง มีแผนไปขอนแก่นไหมวันที่สิบเอ็ดไงสิบเอ็ดอาจารย์ไปขอนบรรยายที่ขอนแก่น2งานจาบังคับผู้อื่นและชักจูงและการขม่มขู่ให้ทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำและไม่ใช่คนในครอบครัวบาปไหมครับ ก็บอกก็ผิดอ่ะนะมันเป็นการเปลี่ยนเบียนเดือดร้อนไงนมีตารางไหมติดตามได้หน้าเพจเฟซบุ๊กเลยจ้ะคนตื่นทำคือสินแปดแต่ใช้แชมพูสบู่มีกลิ่นหอมถือว่าเป็นเครื่องประทินผิวไหมไม่ไม่เป็นจ้ะ การเปิดดวงให้ดวงดีขึ้นทำได้จริงไหมครับไม่จริงจ้ะถ้าเรามีสติรู้ลมหายจจจนสิ้นใจได้นิพพานเลยไหมครับไม่ได้จ้ะทำเตียงนอนเองได้ไหมทำไมจะไม่ได้อะ่ะ ขับรถระหว่างทางเห็นพัะธุดงโบกรถแต่ไม่ได้จอดเราบาปไหมครับไม่บาปจา้ะเขาบอกว่าทำเตียงนอนเองเหมือนทำโรงศพ ไม่จริงอะนะมึงก็อย่าไปเชื่ออะไรมันมากมึงก็หัดมีปัญญาซะบ้างไม่ใช่ปัญญาอ่อนอย่างเดียวถ้าสามารถขับรถยนต์มาบินทบาทเองได้ไหมครับไม่ควรจะ ที่ห้องมียุงเยอะมากใช้ไม้ตียุงตายทุกวันรู้สึกผิดในใจแต่ก็กลัวลูกน้อยแปเดือนจะโดนยุงกัดก็แล้วทำไมไม่ป้องกันห้องให้มันดีๆล่ะติดมุงงม้งลงมุ้งรวดเข้าไปซิไม่ใช่ไปนั่งฆ่ายุงลูกชายเสียครบร้อยวันแล้วไม่เคยฝันถึงเห็นเลยแบบนี้เขาไปสบายมึงไม่ต้องไปฝันหรอกมาฝันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไปสบายมันไม่เกี่ยวอะไรเลย ตั้งสติจเจริญเมตตาเผื่อเขาอุทิศบุญกุศนให้เขาขึ้นพูดอย่างยางจ่าสิบโมงสิบโมงกว่ากว่า ผมเห็นในสมัยอาจารย์เล่นฟิตเนสอาบัตไหมอะไรวาไม่เข้าใจาหมายความว่าอะไร ผมตายไปสองเดือนแล้วฟื้นมันจะเป็นไปได้ยังไงตายสองเดือนศพมันไม่เน่าเลยอยากถามอยากให้แนะนำเรื่องสำคัญจะติดต่อทางไหนได้ครัตอนนี้สับสนมากก็ต้องไปติดต่อแอดมินเอา อิไลแอดไซส์สาธุดูว่ามีคิวหรือเปล่าถ้ามีคิวก็ได้คุยถ้าไม่มีคิวก็ไม่ได้คุยนะอาจารย์ไม่มีเวลาคุยกับใครส่วนตัวนะเวลาอาจารย์น้อยนางคณิกาที่เขาสร้างวัดได้โสดบบาบันเมับเขาผิดสิ่งข้อสามเขาผิดสิ่งข้อสามเรื่องอะไรเราเข้าใจสิ่งข้อสามดีแค่ไหน ผมพยายามรักษาสีลห้าแต่ยังกินน mm ักกระท่องถือว่าบาปไหมครับก็เลิกกินซะสิจะไปกินทําไมล่ะผมปปองอาบัติทุกวันได้ไหมเป็นพระเหรอ ลืมถามจริงๆครับช่วยตอบหน่อยครับชิวาวาความผิดของพระเนี่ยคืออาบัติอาบัติเล็กน้อยอาบัติคาบัตกลางอาบัติหนักมากเนี่ยเราแยกจากอะไรครับก็แยกจากที่พระเจ้าบัญญัติไงพระเจ้าก็บัญญัติไว้แล้วอาบัติหนักคืออะไรคุรุกาบัติมีอะไรบ้างปราชิกสี่สังคทิเศสสิบสามที่เหลือเรียกว่าอาบัติเล็กน้อย อืมพระพุทธรูปแต่ขากต้องทิ้งไหนทิ้งไหนก็ได้จ่าแล้วจะเราเลยสิ้นใจจะต้องกาะผ้านะอีแสงสว่างเงาสะท้อนี่เมืองพูดอะไรเนี่ยถามให้มันรู้เรื่องหน่อยสิพูดจาอะไรเลื่อยเปื่อยไปเรื่อย ชอบคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยเรื่องสิ่งข้อสามกระกมารู้สึกตัวเราแบบนี้ผิดป่าหรือเปล่าครับก็ทิ้งไปแล้วก็ทิ้งไปแค่นั้นเองทาให้มันดับอะเวลาความคิดมันเกิดแค่ทําให้มันดับอะอย่าไปให้มันรักษาตัวไว้ได้อะทาให้มันดับไปให้เร็วที่สุด นั่งรู้ลมหกสิบนาทีออกมานั่งใหม่แล้วจินตนาการเห็นผมงอกฟันเห็นตัวเองตายถามแล้วไม่ตอบถามซ้ำได้ไหมถามมาใหม่ได้แต่อย่าถามซ้ำซๆสักพักหนึ่งแล้วอาจารย์ยังไม่ตอบถ้ามันหลุดไปนานแล้วอย่างเงี้ยก็ถามกลับมาใหม่ได้ แล้วเราสามารถแก้ให้เราพ้นจากอาบัตินั้นได้จริงคําถามคือเราเป็นใครเราเป็นพระหรือเราเป็นฆราวาสต,ตอบก่อนถามเรื่องอาบัตตัวเองเป็นพระหรือเป็นคราวาสสินแปก,กินน้ำบัดลมน้ำหวานได้ไหมได้จะเออพรุ่งนี้เจอกันหมอเสง เคยอ่านคู่มือมนุษย์ไหมไม่เคยส่วนปริโมมีความสำคัญต่อประสงค์ยังไงก็ทบทวนศีลไง ผมเคยเป็นคารวาแต่มีอาบัตตอนบวช<ม>ก็จบไปแล้วไม่ต้องทําอะไรแล้วอาบัตมีเฉพาะพระเมื่อสึกออกมาแล้วก็จบกันไปแค่นั้นเองไม่ได้เกี่ยวอะไรอีกต่อไปแล้วจะมานั่งปรงอาบัตอะไรอีกตัวไม่ใช่พระแล้ว แฟนผมเห็นผิดจุดทูบสันทิปหกดอกไหว้กลางแจ้งทุกวันผมเลยบอกว่าให้ไปดูอาจารย์เบียร์ฟังอาจารย์เบียร์มาจะได้ใช้ชีวิตง่ายบอกอย่าสร้างนี้เพิ่มค่อยๆ บอกแฟนแบบนี้บาปไหมครับไม่บาปจะชี้โทษแก่เขาถูกต้องแล้วให้เขาไปแก้ไขความทุกข์อย่างถูกต้องไม่กีมวันสิบนาทีเราลองประเมินสถานการณ์ถ้าเกิดวันสิบนาทีไม่มาเราเลื่อนไปถ้าแม่ขอสิทเิย ผมนั่งสมาธิจนบนรรลุอราหันต์คนปกติปุถุชนจะว่าผมบ้าหรือเปล่าครับก็าอาจจะเป็นไปได้อะนะ กุศลกรรมบทสิบรักษาได้เก้าข้อยังเหลือคือซืซอรตเตอรี่อยู่ผิดแบบไหมครับก็ผิดเนก็นโลภเพ่งเล็งคนที่ต้องประราชิบต,ตอนบวชกลับมาบวชใหม่ไม่ได้ตลอดชีวิตเลยเหรอครับใช่จะ ผลสุรากำลังเสียบอยู่ในสีน227เข้าได้ไหมครับมันก็ป่าปนอยู่ในนั้นอยู่แล้วมีหมดทุกอย่างเลยเริ่มดีขึ้นเลยนะ พระที่ต้องเวลาเช็คจำเป็นต้องสึกอยู่เหรอก็สึกเพื่อเป็นการประกาศมีคนบอกว่าห้ามสวดันที่นอนมาไม่ดีจริงเหรอครับไม่จริงนะนะสวดได้หมดอะ่ะ เห็นยังไงกับการกับดราม่าสัตว์อาซูรี่โวยวายบิ Pro ๊กบิ๊กอะไรวะผมฝันไม่ดีเลยครับฝันว่าคนที่รักลุงจะคิดปองร้ายมึงอย่าเพ้อเจ้อแค่ความฝันกาเดี๋ยวจะบรรยายแล้ว อาจารย์ตอนนี้มีคดีไม่มีจะกูรอดทุกคดีจะ